หนูนั่นแหละเพราะว่า ผมไม่รู้จักชื่อนะแต่ลักษณะคล้ายกันมาก ไม่รู้ว่าเป็นเห็ด อะไรนะฮะแต่ว่ามันจะกินได้นะผมเคยเห็น ไม่รู้อ่ะเอาไปก่อนนะครับ ไปให้คุณแม่ดูนะเหมือนเคยกินได้ในเจนี้ ดีหรือเปล่าครับ อย่างเยอะ นี่ฮะ เดี๋ยวลองชิมต้นนี้นะฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาในป่านะฮะ แล้วก็นะทุกคนวันนี้ผมว่าผมจะมาหาเห็ดเห็ดนะเห็ดหูหนูอะไรประมาณนี้นะเผื่อจะมีนะ เอากลับไปทำเป็นเมนูนะครับแล้วก็ระหว่างทางฮะก็เหมือนอ่าฝนจะตกปล่อยๆนะฮะแต่ไม่รู้ว่าสภาพอากาศที่นี่แล้วก็วันนี้นะฮะจะเป็นยังไงนะฮะ ก็มาลุ้นมาติดตามไปด้วยกันนะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นตามบริเวณลำห้วยนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นตามลำห้วยนะฮะเผื่อเราเจอเห็ดหูหนูนะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะเพราะมันออกตามธรรมชาติครับไม่มีใครเพาะไม่มีใครเลี้ยงไว้นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะลุยต่อเลยครับไป เพื่อนๆนะฮะระหว่างที่ผมเดินตามลำห้วยนะผมมาสังเกตนะผมเห็นต้น ชะอมป่านะ กำลังแตกยอดนะ นี่ฮะไม่มีใครปลูกนะมันออก ตามธรรมชาตินะครับทุกคน ชะอมป่านะครับ งาม สวยงามมากๆแตกยอดออกมานะ ก็เด็ดไปด้วยนะ เราสามารถเอาไปแกงได้นะทุกคน มีกลิ่นนะกลิ่นชะอม นี่ครับทุกคน อันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูนะฮะกำลังออกใหม่ๆนะนี่ นี่นะ ดอกสวยๆเลยทุกคน ออกใหม่ๆเลยนะฮะ เห็ดหูหนูนะฮะ แกงก็อร่อยนะทุกคน ทำแกงใส่ ผักใส่ชะอมไปด้วยนะ เดี๋ยวเอาวางตรงนี้ มันช่วงนี้น่าจะเยอะนะฮะเพราะว่า สอบถามจากคุณแม่คุณป้าบอกว่า ช่วงนี้เห็ดหูหนูออกเยอะมากครับ ไม่ใช่มีแค่เห็ดหูหนูนะ เรียกว่าเห็ดนางฟ้าป่าก็มีนะ เมื่อกี้ผมก็เจอนะก็ถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ก็ต้นยังไม่ค่อยใหญ่นะฮะผมก็เลยไม่เก็บมานะครับ กินยังไม่ได้นะต้นขนาดเล็ก ตรงนี้ก็มีบริเวณนี้ก็มี เห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยทุกคน ดอกใหญ่แล้วนะ นี่นะ ตอนนี้นะทุกคนเหมือนฝนกำลังจะตกนะฮะ ผมก็เดินตาม ลำห้วยนะฮะ เหมือนฝนกำลังตกปล่อยๆนะทุกคน ไม่ถือว่าตกหนักนะตอนนี้นะฮะ ผมก็เลาะเลาะเลาะขึ้นบริเวณลำห้วยนะ แต่เจอเห็ดเจออะไรก็เก็บมาหมดนะฮะทุกคน โอ้ทุกคนดูครับ บริเวณนี้นะฮะ ถูกน้ำป่านะฮะ หลาดฮะน้ำฝนตกหนักนะฮะ เห็นไหมฮะสภาพ เศษกิ่งไม้อะไร ลงมาเกาะบริเวณนี้เต็มเลยนะทุกคน โอ้ เรามาเจอต้นมะเดื่อนะครับนี่ทุกคน มะเดื่อป่านะ ลูกเยอะมากเลย ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าครับ ยางเยอะ นี่ฮะ อือฮึ หวานนะทุกคน ข้างในของมันนะ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนวุ้นนะ ฝนตกครับตอนนี้ แต่ไม่ถือว่าตกหนักครับ ตกปล่อยๆนะ นี่เลยครับคน มันเจอเห็ดนะฮะ คล้ายๆเห็ดเห็ดนางฟ้านะฮะทุกคนแต่ก็ไม่ใช่นะลักษณะก็ มันจะกินได้นะผมเคยเห็น ไม่รู้อ่ะเอาไปก่อนนะครับ ไปให้คุณแม่ดูนะเหมือนเคยกินได้นะเจนนี่ โอ้มันออกก่อนนะมันเน่าหมดแล้วทุกคน นี่นะฮะมันออกตามขอนไม้นะ นี่ฮะเน่าหมดเลยนะครับตรงนู้นก็ใช่เหมือนกันนะเน่าหมดแล้วนะครับ เสียดายครับมาช้าไปหน่อย อยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งครับเราหากินง่ายนะ แต่เห็ดถอบนะผมยังไม่ได้กินนะครับปีนี้นะฮะ เห็ดถอบนะครับ เพื่อนๆครับ บริเวณป่าที่นี่นะค่อนข้างจะมีความชื้นมากๆครับ แล้วก็ผมมาสังเกตนะเมื่อกี้ผมเจอทากนะฮะ มันมีทากเยอะมากครับทุกคน เราก็ต้องระวังฮะ ทาก ขึ้นเต็มเลย น่ากลัว แต่เรามาเจอ อันนี้เขาเรียกว่าผักนะฮะผักหนามเนี่ย นี่ฮะดู ตัดไปด้วยนะ ผักหนามครับ ผักหนาม ยาวไปด้วย นี่ฮะเห็ดหูหนูนะฮะเหมือนมันจะเน่าบ้างแล้วนะทุกคน น่าเน่าบ้างนะทุกคนเสียดายมากครับ เห็ดหูหนูนะ โอ้ทุกคนมีปูด้วยนะโอ้ย เราเข้าไปในรูแล้ว เห็นไหมฮะ น้ำขุ่นๆออกมานะ ปูนะเมื่อกี้ เราจับไม่ทันนะทุกคน ปูครับ เร็วมากเลยปูครับ ป่าที่นี่ค่อนข้างจะทึบมากเลยทุกคน สังเกตได้เลย โอ้โหทุกคน คล้ายๆน้ำตกนะสวยมากครับบริเวณนี้นะฮะเป็นก้อนหินด้วยนะฮะไหลมาเป็นชั้นเป็นชั้นนะค่อนข้างที่จะสวยงามฮะ นี่ เราจะล้างหน้าเขาหน่อยน้ำจะเย็นเหลือเกินฮะ สดชื่น สดชื่นเลยครับทุกคน ปูนะทุกคน ตัวใหญ่ๆเลยนะเห็นไหม ปูนะ กลับเข้าไปในรูแล้ว ตัวปูนะทุกคน โอ้โหมัน มันมีอะไรนะ มันจะหนีบฮะนี่นี่นี่ ให้มันหนีบฮะ ออกมาออกมา มันหนีบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ มันหนีบมีดของเรานะ แล้วมันก็ปล่อย อ่าหนีบเลย มันไม่ออกมานะทุกคน มันหนีบมีดของเราเฉย เดี๋ยวนะ ผมจะให้ดูนะฮะ เปลี่ยนไม่ได้ โอเคเราไม่ต้องยุ่งกับมันดีกว่า ปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาติ ผักน้ำนะทุกคน เอาไปจอก็อร่อยนะครับผักน้ำนะฮะ ส้มๆอ่า ต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะฮะผักน้ำนะ เก็บไปด้วยนะฮะ ทุกคนครับผมมา นี่ฮะ ตัวทากนะฮะ นี่นะโอ้โหกระดึบกระดึบครับผมก็นึกว่าอะไรติด ไม่รู้ว่าโดนกัดกี่ตัวแล้วนะทุกคน โอ้โหทากเยอะมากอีน่ากลัว นะฮะ อีน่ากลัวมากเลย นี่เห็นไหม อือหือไม่รู้ว่าโดนกัดกี่ตัวแล้วผมไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีตอนที่ กลับ น่ากลัวมากเลย อันนี้เห็ดหูหนูนะทุกคน เหมือนมันจะเน่าไปนะเสียดายมากเลยทุกคน มาเจอได้เห็ดหูหนูเน่าๆนะครับ นี่ มันเละไปหมดแล้วนะครับทุกคน นี่ผมมาเจอต้นอะไรไม่รู้นะฮะ <laughs> ออกวน ไปนะตอไม้เก่าๆเหมือนต้นว่านอะไรสักอย่าง สวยงามเหมือนกันนะ ครับทุกคน ระหว่างที่ผมเดินมาผมมาเจอต้นมะไฟนะ นี่ มะไฟป่านะ ไม่รู้มันสุกหรือยังนะ ผมว่าน่าจะยังไม่สุกนะผมแต่เนื้อมันก็น่าจะกินได้นะ โคตรเปรี้ยวเลยครับทุกคน อืม เปรี้ยวมากๆครับ มีสองสองต้นนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้น มันออก โอ้โหทุกคนต้นนี้นะมีร่องรอยของสัตว์นะกินนะเนี่ย รอยแกะรอยแค่นะเนี่ยเต็มพื้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะเนี่ย กินนะ เป็นหนูหรือเปล่านี่ตัวนี้ เต็มต้นเลย เดี๋ยวลองไปเด็ดนะไม่รู้มันจะหวานหรือเปรี้ยวเลย ต้นเมื่อกี้นี่โคตรเปรี้ยวเลยครับ เดี๋ยวลองชิมต้นนี้นะฮะ รสชาติพอๆกันเลยทุกคน ไม่หวานสักต้นนะครับคน อ่า ไม่ได้ไม่ได้ครับทุกคน หรือว่า มันยังไม่สุก โคตรเปรี้ยวเลยทุกคนบริเวณนี้นะฮะมีมะไฟป่านะฮะ สองต้นนะต้นนี้กับต้นนี้นะต้นนี้ผลมันจะน้อยกว่าต้นนู้นนะทุกคนสังเกตเลย มีมะเดื่อป่าด้วยต้นมะเดื่อป่าค่อนข้างจะใหญ่มากครับทุกคน เหมือนกับว่าเราจะเจอเห็ดนะเห็ดที่เรากินได้นะ นี่เรามาเจอเห็ดหูหนูนะทุกคน เหมือนจะได้ยินเสียงเครื่องบินนะฮะดังตึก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 ฝั่งนู้นนะทุกคน เพื่อนได้ยินกันหรือเปล่านะฮะ น่าจะมา น่าจะเป็นเจ้าที่ป่าไม้นะทุกคน นี่นะฮะเห็ดหูหนูนะทุกคน นี่ครับทุกคน อันนี้มัน เหมือนเห็ดหูหนูครับแต่ว่ามันจะกรอบๆนะอร่อยนะฮะ นี่นะ ลักษณะ น่าจะเป็นเห็ดหูหนูนั่นแหละแต่ว่ามันมีความกรอบกว่านะครับ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะน่าจะแต่ผมก็เรียกเห็ดหูหนูนั่นแหละเพราะว่า ผมไม่รู้จักชื่อนะแต่ลักษณะคล้ายกันมาก ไม่รู้ว่าเป็นเห็ด อะไรนะฮะแต่ว่าเหมือนเห็ดหูหนูนะครับแต่ว่า มันกรอบมากนะครับ อร่อยกว่าเยอะนะฮะชนิดนี้ นี่นะทุกคน คนน่าจะ ใครที่เคยเคยเห็นนะก็คอมเมนต์มาให้ผมนะฮะภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่ากือจัวนะกือจัวเวลาเราแกงมันจะเคี้ยวกรึกกรึกกรึกนะอร่อยมากครับนี่ นี่นะฮะทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะ ก็ได้เห็ดมานะฮะเห็ด ส่วนมากจะเป็นเห็ดที่ออกตามขอนไม้ นี่ฮะ นี่นะทุกคน เยอะเลยนี่ฮะทุกคน นี่แหละทุกคนถ้าเราอยู่ในตัวเมืองใช่ไหม เราต้องซื้อนะครับอันนี้เราแค่เราขยันนะฮะ หานะฮะเราก็ได้จะได้กินแล้วฮะของอร่อยอร่อยนะฮะทุกคนวัตถุดิบจาก ป่านะฮะจากธรรมชาตินะ เห็ดนี้คล้ายๆเห็ดหูหนูนะครับแต่ ทางบ้านเรานะจะเรียกว่ากือจัวนะฮะกือจัวนะ อ่าแปลตรงๆก็คือเห็ดกรอบนะฮะ แปลเป็นภาษาไทยก็เห็ดกรอบนะฮะนี่ฮะ ผมก็ว่านะฮะมันก็เหมือนเห็ดหูหนูนะครับแต่มันจะ แข็งๆกว่านะฮะเห็ดหูหนูมันจะอ่อนนะฮะนี่ได้เต็มถุงเลยทุกคนเห็นไหม เต็มถุงเลยทุกคน นี่ เยอะมากทุกคน นี่แหละก็เป็นการหากิน แบบบนดอยนะเวลาอยู่ พื้นที่สูงนะฮะ โอเคนะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอหน้าผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปที่ไหนไปทำอะไรฮะก็รอลุ้นไปด้วยกันนะฮะ โอเคนะคลิปนี้ก็ต้องขอคำว่าขอบคุณครับบ๊ายบายครับ